โอเคนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมฟอร์เยทุกคนด้วยเลยนะครับทุกคนยินดีต้อนรับช่อง egqzx สอง อยู่ผม อี คิว นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้ผมอยู่ในเกม Black Clover Mobile นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้นะครับผมทุกคนก็คงจะเจอปัญหานะครับผมก็คือช่องเก็บของมันเก็บได้ห้าร้อยใช่ไหมทุกคนแต่ดูดีครับ skill แบบเต็มไปหมดเลยทุกคนนะครับผมคือวันนี้เนี่ยเราจะเอา skill ที่เราไม่ได้ใช้นะครับหรือว่าผมเรียกว่า skill ที่แบบว่าขยะละกันนะครับคือไม่ได้ว่ามันไม่ดีนะแต่ว่าเราไม่ได้ใช้นั่นเองนะครับผมนั่นแหละเออมาทำอะไรได้บ้างแล้วมันเนี่ยมีผลประโยชน์ที่แบบดีต่อเรามากที่สุดนะครับทุกคนแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมนะครับทุกคนก็ขอขอบคุณในส่วนของ Maru Shop นะครับที่เป็นสปอนเซอร์ให้เราในคลิปนี้นะทุกคนซึ่งเขาเนี่ยนะครับรับเติมเกม Black Clover Mobile ตามที่ขึ้นด้านนี้เลยนะครับผมทุกคนซึ่งรับเติมทุกอย่างเนี่ยถูกกว่าในเกมแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมแล้วก็รับเติม Battle Pass ด้วยครับในเกมห้าร้อยห้าสิบใช่ไหมแต่ว่าเขารับเติมแค่สี่ร้อยหกสิบบาทถูกกว่าในเกมถึงเก้าสิบบาทเลยนะครับทุกคนก็ใครสนใจเนี่ยสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครไม่สแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมโอเคครับมาเดี๋ยวเรามาพูดในส่วนของหัวข้อของเรากันบ้างนะครับทุกคนแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมก็ขอประชาสัมพันธ์ในส่วนของกิลของผมก่อนนะครับทุกคนเออขออนุญาตเอ้ยกดผิดจะกดไปที่รังจะกดไปที่รังโอเคนี่นะผมก็คือในส่วนของกิลของผมนะครับผมตอนนี้เนี่ยก็มีคนเข้าประมาณหกคนแล้วนะครับทุกคนก็ถ้าใครอยากเข้าเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกยี่สิบบาทต่อเดือนแล้วก็สามารถขอเข้ามาได้เลยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะอ่าเปิดในส่วนของในชุมชนนะเดี๋ยวจะรับสมัครอย่างนี้นะครับผมใครที่เป็นสมาชิกยี่สิบบาทเนี่ยสามารถเข้าได้เลยนะครับทุกคนก็กดก็ง่ายๆครับมาบริจาคให้ครบนะครับตรงนี้พอนะครับทุกคนเออช่วยกันบริจาคช่วยกันทำภารกิจอะไรทำนองนี้นะครับผมประมาณนี้พอนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาพูดในส่วนของคอนเทนต์หลักของเรากันเลยนะครับทุกคนอ่าก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับก็คือในส่วนของพวกการ์ดพวกนี้เนี่ยเราแบบว่ามีเยอะใช่ไหมทุกคนเราเนี่ยจะเอาไปทำอะไรได้ใช่ไหมครับซึ่งไอ้การ์ดพวกนี้เนี่ยบางคนบอกว่าเอ้ยพี่ผมมีไม่ค่อยเยอะเนี่ยผมเนี่ยมีแค่เก้าสิบเก้าใบใช่ไหมทุกคนแบบมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมผมก็วิธีการหาการ์ดพวกนี้เนี่ยเราสามารถหาได้จากการที่เราเนี่ยไปเก็บในส่วนของเจ้าใบ clover นะทุกคนด้วยการที่แบบเรามีเพื่อนใช่ไหมแล้วก็ส่งของขวัญอะไรแบบนี้ไปให้เพื่อนนะครับทุกคนแล้วเราเนี่ยก็รอเพื่อนส่งกลับมาเนาะแล้วเราก็จะได้ส่งเจ้าใบ clover มานะครับหรือว่าเราจะไปยืมตัวละครอะไรแบบนี้ก็ได้ใบ clover มาเหมือนกันนะครับทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูใบ clover นะว่ามันหาได้ตรงตรงไหนอีกนะครับอีกตรงนึงเนี่ยก็คือตรงนี้เลยนะครับทุกคนไอ้ไม่ใช่ใบ clover โทษทีครับในส่วนของหน้า skill เนี่ยสามารถหาได้จากตรงนี้เลยนะครับจริงสุ่มไปเลยก็ได้ทุกคนแต่ว่านะคือผมเนี่ยอยากได้ skill มากเลยนะครับทุกคนเอาไงดีวะหรือจะสุ่มตัวดีผมสุ่มตัวดีไหมอ่ะผมสุ่มตู้นี้ไปอีกแล้วกัน SSR จอไหมผมไม่ไหวแล้วสุ่มเลยครับคือไม่สนใจอะไรแล้วลืมตามาลืมตามามาร์ทไหมมาร์ทไหมขอแค่มาร์ทขอแค่มาร์ท สกเอ้ย อะไรมาไม่สนใจครับผม อันนี้การ์ด skill นะครับผม โอเค ผู้แข่งขันทนเฮ้ย มาเหรอ มา มา เฮ้ย มาเฉย น่ะ อยู่ดีก็มีเรื่องให้ทำอีกแหละ <laughs> อุตส่าห์ปั้นแบบว่าทีมสีฟ้าเสร็จไปแล้วทุกคน โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนะขอนอกเรื่องแป๊บหนึ่งทุกคน คือผมอะทำเซต full ทีมสีฟ้าไปเลยเว้ย แล้วตอนนี้ผมจะ full ของจริงแล้ว เพราะว่าผมได้มาร์ทมาแทนในส่วนของโซมารอน โอ้โห แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบนะ เดี๋ยวใน stream วันนี้เจอกันแน่นอนนะทุกคนในส่วนของมาร์ทนะครับ โอเคครับ ก็ให้เราได้ครับผมมาในส่วนตรงนี้เลยทุกคน เห็นไหมตรงนี้เลยครับ กอร์ดอนเนี่ยผม ซึ่งเขาก็จะนั่งพึมพำอยู่ตรงนี้เนาะ เราเนี่ยผมก็กดไปที่คุยกับเขาเลยนะครับผม หลังจากนั้นได้ซ้ายมือเนี่ยมันจะมีบอกว่าแยกชิ้นส่วนหน้า skill นะครับทุกคน กดไปเลยครับผม หลังจากนั้นเนี่ยเราจะมีหลายระดับนะครับผม ซึ่งมันก็จะมีทั้ง R แล้วก็ SSR ใช่ไหมทุกคน นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูแบบว่า R แล้วกันเนาะ ถ้า R เนี่ยเราเลือกทั้งหมดไปเลยนะครับ เพราะเราไม่ได้ใช้ เราจะได้ชิ้นส่วนนะครับ สามสิบถึงห้าสิบ อันเลยนะครับทุกคน ซึ่ง สามสิบถึงห้าสิบ อันนี้เนี่ยมันทำอะไรได้ใช่ไหมอันนี้มันคือหยดน้ำสีฟ้าเนาะ ผมขอเรียกว่าหยดน้ำแล้วกันเนาะ ส่วนถ้าเราใช้ระดับแบบว่า S เอส อาร์ นะครับผม เอส อาร์ นะ กดแยกทั้งหมดเนี่ยเราจะได้ในส่วนของหยดน้ำสีเขียวฟ้านั่นเองนะ สีเขียวแล้วกันเนาะ จะได้ไม่สับสนนะครับผม ส่วนถ้าเราใช้ในส่วนของ เอส เอส อาร์ ล่ะ ถ้า เอส เอส อาร์ อ๋อ เอส เอส อาร์ ผมผมใช้ไปหมดแล้ว ไม่มีนะครับ โอเค ก็มันน่าจะมีแค่สองอย่างนะทุกคน โอเคครับ คือเราอ่ะผมจะแลกให้ดูเลยกันนะ ผมจะแลกนี่หมด เอส อาร์ เอส อาร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาไว้ก่อน เอส อาร์ เดี๋ยวแลก R ก่อนแล้วกันเนาะ เลือกทั้งหมดเลยนะครับผม เพราะเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วเนาะ เรากดแยกชิ้นส่วนไปแล้วผม ดูซิว่าได้เท่าไหร่ครับ โอ้โห ได้มาเท่าไหร่วะเนี่ย เออ ไม่รู้อะโอเค ผมเอา R เลือก R ให้หมดก่อนเลยครับผมจังหวะนี้ นะครับ เดี๋ยวดูว่าจะได้กี่ชิ้นเนาะ ดีครับผม โอเค เลือก R มาให้หมดเลยนะ เพราะเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วทุกคน นี่ครับผม คือโอเค โอเค ผมเลือกให้หมดเลยเนี่ยคือการ์ดเยอะมากนะทุกคน คือเนี่ยครับ เราสามารถมาย่อยแบบนี้ได้ตลอดเลยนะ ถ้าเรามีการ์ดอะไรแบบนี้นะครับ โอเค ผมย่อยให้หมดเลย ชื่อเพราะเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วไง อ่า ต่อไปผมก็จะแยก เอส อาร์ เนาะ เดี๋ยว เอส อาร์ แป๊บนึงผมดูก่อนว่ามีอะไรที่ผมแบบว่า ไอ้นี่ไหมโอ้ เอส อาร์ ไม่มีหรอกเพราะว่าเราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว โอเค ผมเลือกทั้งหมดเลย เอ้ย กดผิด เลือกทั้งหมด โอเคครับผม แล้วก็ย่อยเลยนะผม ได้เท่าไหร่ครับ อ่า ได้เท่านี้ แล้วก็อันนี้ เอส อาร์ ผมมีเยอะมากเลย ซึ่งผมไม่ได้ใช้นะ เอ้ย เดี๋ยว โอเค ผมเลือกทั้งหมดเลยแล้วกันเนาะ เอา เอส อาร์ เอส อาร์ เอส อาร์ มาย่อยหน่อย เอส อาร์ มา ชึบ ได้ สิบถึงสามสิบ นะครับผม เฮ้ย อันนี้เอาออกหน่อย เอส อาร์ เอาของ ตัวนี้มา โอเค ที่พอที่เหลือเราไม่ได้ใช้นะทุกคน เดี๋ยวนะยูโน่เอาเก็บมาอัพดีไหม ยูโน่ยูโน่เก็บเก็บเก็บต้องต้องต้องเลือกสักครู่หนึ่งนะทุกคน ขอเลือกหน่อย ขอเลือกหน่อย ผมเหมือนจะเลือกไม่ได้นะ โอเคงั้นก็เอาเท่านี้แล้วกันเก้าถึงยี่สิบเจ็ดนะ อืมเก้าถึงยี่สิบเจ็ดก็ได้ โอเค แยกไป ชึบ นี่นะครับผม โอเค ก็ได้มาเท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราจะมาแลกตรงไหนใช่ไหมทุกคน เราแลกนะครับ ให้มาตรงในส่วนของร้านค้าเลยนะครับทุกคน หลังจากที่มาร้านค้านะผม ให้เรามาในส่วนของ เอ่อ สักครู่หนึ่งนะทุกคน เอ่อ ผมจำไม่ได้ครับว่าตรงไหน สักครู่นะครับ อ่า นี่นี่ครับทุกคน สูตรแลกเปลี่ยนแล้วก็แยกส่วน skill เนี่ยนะคนเห็นไหม ผมมีในส่วนของหยดน้ำทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดอันใช่ป่ะทุกคน ผมสามารถ แลกในส่วนของตัวนี้ได้นะ คือถ้าเรามีสีฟ้าใช่ไหม เราสามารถแลก skill ที่เป็นแบบว่า R ถึง SSR นะครับผม ได้นะครับผม แต่ว่าตรงนี้จะเป็นการ สุ่มนะครับทุกคน อ่า แบบนี้จะเป็นการสุ่มนะทุกคน แต่ว่าผมเนี่ยอยากได้ตรงนี้ว่ะ นี่ครับ อันนี้คือแบบ ของจริงนะ คืออันนี้เราสามารถเลือก skill ได้นะทุกคน เลือก skill ระดับ SSR ได้นั่นเองนะผม ซึ่งมันดีมากเพราะว่า skill พวกนี้มันจะเป็นต่อตัวละครเรามากเลยนะทุกคนเนี่ย อย่างเช่นแบบโลตัสแบบนี้ใช่ไหมผมก็ยังไม่มีเลยทุกคนไออันเนี้ยคือ ใครที่มีโลตัสเนี่ยแนะนำให้ใช้การ์ดมันนะ เพราะว่าตรงนี้มัน เพิ่ม damage นะครับผม แล้วก็ลดต้านความเสียหายศัตรูสอง turn มุ่งโจมตีนะครับ ก็คือ buff นั่นแหละ buff โจมตีหนึ่ง turn แล้วก็มีในส่วนของนี่ครับ skill ติดตัวเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ลด debuff นะครับ โคตรดีผมบอกเลยนะ อีกอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากได้นะ ก็คือในส่วนของ สำหรับตัวสาย ออยู่ไหนเอ่ย มีไหมนะ โอเค ไม่มี โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ ที่ผมอยากได้คือโลตัสเลยนะทุกคน แล้วก็ อ๋อ ผมเข้าใจผิดทุกคน มันเป็นแบบว่า คือไอ้เรื่องหน้า skill SSR เนี่ย มันมีแค่ SSR อย่างเดียวนะทุกคน แต่ว่าอันนี้มันเป็นตั๋วสุ่มนะครับผม อ๋อ ไอเราก็เข้าใจผิดไงเมื่อกี้ โอ้โห โอเคครับ เข้าใจผิดเล็กน้อยขออภัยด้วยนะครับทุกคน อันว่ามันสามารถแลก SSR ได้อย่างเดียวนะผม เออ ตอนแรกผมอ่านผิดนะครับผม โอ้ย จบละ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมกันด้วยนะครับ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งที่ผมแนะนำเนี่ยผมต้องการแนะนำกิจกรรมนี้เลยทุกคนพยายามมาเล่นกันเยอะๆนะ ในส่วนของกิจกรรมลูกเต่านะทุกคนคือมันแจกรางวัลเยอะมากนะครับเราคือมี energy แบบเหลือเฟือเลยแล้วดูทุกคนผมเล่นกิจกรรมเนี้ยได้เงินอะโดยเฉพาะถ้าเราได้ช่องเนี้ยทุกคนเรามีโอกาสได้เงินห้าหมื่น รองเท้าหนึ่งร้อย หินอัปเกรดเป็นเซต แล้วก็สุ่มอุปกรณ์ SSR ถึง lr เลยนะทุกคนซึ่งมันแบบดีมากเนี่ยผมได้จากกิจกรรมเนี้ยมา แบบว่าโคตรเยอะตอนนี้เงินผมมีเกือบสามล้านจริงๆผมมีสามล้านกว่าเลยนะแต่ผมเอาไปแบบทำอย่างอื่นหมดนะทุกคนโอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดตามกดดิ่งด้วยนะครับอยากรู้อะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยเนาะถ้าเยอะเดี๋ยวจะมาตอบนะทุกคนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ